ทุกคนเคยกินเยลลี่ตักเองกันไหมครับ ไปงานไหนก็เจอร้านเยลลี่ตักเองที่นั่น วันนี้ติเลยจะมาเอาทุกอย่างในร้านเยลลี่ตักเอง ไปทำยำทั้งสี่แบบ ไม่ว่าจะเป็นยำพริกเกลือหุยจะอร่อยไหมเนี่ย แต่ดูน่ากินนะ หรือว่าจะเป็นยำปลาร้ากับเม็ดหิน ฮะ มันจะเป็นยังไงอะพริกสดมะนาวแซบและยำน้ำเชื่อมใครชอบกินเยลลี่ หรือกินยำกดไลค์คลิปนี้แล้วคอมเมนต์กันมาด้วยว่าคิดว่ายำอันไหนน่าจะอร่อยที่สุด ไม่รอช้าไปชมกันเลยครับ กดติดตามช่อง Kunti ด้วยนะ
เราจะตักนะครับไปทั้งหมดสี่ชุดนะครับเพื่อเอาไปทำยำเยลลี่กันทุกคนเราจะคละไปเลย
รัก
ทำไมตักไม่ติดอ๋อชน
โอ้ ขันติไปเหมาเยลลี่ที่ไหนมาเยอะแยะล่ะลูก
ทุกคนครับข้างหน้าทุกคนตรอนดีนะครับมีเม็ดหินด้วยทุกคนดูดีไม่ว่าจะเป็นเยลลี่ rainbow นะครับของต่างๆพวกนี้นะครับติไปซื้อมาที่เยลลี่ตักเองทุกคนอ่าซึ่งติไปคนเดียวแม่เขาไม่รู้ไงที่ทุกคนเห็นหน้าคลิปนี้เลยไม่รอช้านะครับทุกคนใครชอบเยลลี่กดไลค์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์กันมาด้วยนะครับว่าชอบกินเยลลี่รสอะไรมากที่สุดขอหนึ่งรสคอมเมนต์กันมาเลยนะครับส่วนติเนี่ยชอบรสสตรอเบอรี่มากที่สุดแม่ชอบรสอะไรครับ
แม่ชอบรสช็อกโกแลต
เยเยลลี่มีรสช็อกโกแลตด้วยเหรอ
โอ้แล้วเยอะขนาดนี้จะกินอันไหนก่อนละลูก
แม่ครับติไปเห็นไวรัลมาครับทุกคนเขาเอาเยลลี่เนี่ยไปทำยำทำยำทำยำ
หูยำแล้วท้องมันไม่เสียหรือขันติ
นั่นนะสิครับติก็เลยจะมาลองกินกับแม่เนี่ยแหละว่ากินแล้วท้องจะเสียไหมอันดับหนึ่งสามอันดับสองมันอร่อยไหมนะครับอันดับสามนะครับทุกคนยำอะไรอร่อยที่สุดติจะทำทั้งหมดสี่ยำในวันนี้ไม่ไม่รอช้าเริ่มยำที่หนึ่งกันเลยมา
มาลุ้นกัน
อันดับแรกนะครับแม่ช่วยทำก่อน
อ่ะไม่รู้แม่ก็นึกว่ากินอย่างนี้เลยอ่ะ
ก็กินไม่ใช่เราต้องทำยำนะทุกคนให้แม่กินไปอันดับแรกนะครับทุกคนเราจะทำยำพริกเกลือครับอันนี้ติมองว่าเป็นไปได้มากที่สุดว่าจะอร่อยทุกคนพริกเกลือก็ต้องใส่เกลือครับนี่เกลือนะครับอ่าอ่าเค็มนิดๆนะต่อไปก็พริกครับทุกคนโอ้โหพริกป่นใส่ลงไปสองช้อนเลย ต่อไปนะครับทุกคนน้ำตาลทรายครับหนึ่งสองและสามครับทุกคน
ไม่เยอะไปหรอกขันติ
ไม่แม่มันต้องแบบหวานๆเป็นหวานๆเผ็ดๆเปรี้ยวๆแล้วก็อันนี้ผงนัวครับทุกคนใส่เข้าไปช้อนหนึ่งคลุกเคล้าเลยได้แล้วครับพริกเกลือทำง่ายมากถ้าเปรี้ยวๆตีล้างมือสะอาดแล้วนะทุกคนนี่เลยครับสตรอเบอรี่ใส่ลงไปเลย
ทำไมแม่เลยเสียดายนะขันติ
มันต้องอร่อยสิพอของไม่พอนี่เลยสีเขียวแม่ จากนั้นเราก็คลุกเคล้ากับพริกเกลือครับดูไม่ได้กินมากเลยอ่ะนี่
ได้กินแหละแต่ก็ต้องมาทดลองก่อนว่า
ใช่ค่ะว่ามันจะเข้ากันไหมทุกคนแต่ว่ามันเหมือนแบบ feel แบบเอาแบบผลไม้มาคลุกพริกเกลือเลยนะดูดิไปจุดเดิมของเขาเลยครับนี่
ใช่
ของเตี๋ยวสตรอเบอรี่
อุ้ยข้าวโพดเขียว
มาวันทุกที่ชนจัน
อืม
อืม
อืม อืม
เปรี้ยวหวานแล้วก็เผ็ด
มันมีเผ็ดนิดๆอืมรสชาติอืมเปรี้ยว
อืมเค็มนี่นะ
อืมอร่อยนะ
เฮ้ยตีลองพูดถึงว่าอร่อยมาก
แม่จะลองสตรอเบอรี่บ้างอืม
อืม นี่ เป็นเครื่องแบบนี้แล้วด้านในเยลลี่แม่เหมือนมันมีซอสแบบ ซอสอยู่ด้านในอยู่อีกอะ
ของแม่กันนี่ทุกคนนี่เป็นซอสอะไรข้างในนี่ขาวๆนี่
เออมันมีซอสเนี่ยมันมี ครีมแยมๆพอกินแล้วมันแตกออกมาทุกคนดูดิ
ต่อไปเรามายำปลาร้ากัน
แต่ว่าติว่าเมนูเนี้ยแหละที่ ไม่ควรทำเพราะว่ามันคือมันแปลกมากอะคือส้มตำปูปลาร้าเข้าใจนะแต่อันเนี้ยเยลลี่ใส่ปลาร้าแต่มันเพื่ออร่อยแม่อุ้ยไม่เอาอะไรอ่ะได้แม่เอานี้เลยก่อนอื่นเราต้องผสมก่อนแม่มา
ยำแบบนี้ ใส่พริกก่อน
ได้เลยอันนี้คือเป็นสูตรของแม่นะครับใส่พริกลงไปโดยเราจะใส่พริกแห้งแล้วก็หักดิบกันแบบนี้อ่า
แล้วก็บีบบีบบีบไปอย่างนี้อื
ให้เขาแตกออกมาเป็นแบบนี้ใส่พริกแห้งลงไปทุกคน
ม กันตีต่อไปก็มะนาวเลย
มะนาวบีบลงไปครับทุกคน
อืม
สองหนึ่งลูกแบบนี้
อุ้ยทุกคนเป็นไงโอ้
น้ำปลาร้าครับของเจ้าไหนก็ได้ โอ้โห ใส่ลงไปเลย อืมคน
อืมหอมแล้วสิคันตี
อืมมันน่าจะมีความแบบเปรี้ยวเค็มปลาร้าแหละ แล้วข้าวคั่วแม่
โอ้ยคันติเขาคั่วใส่ทีหลัง
อ๋อนี่ทุกคนเราจะใส่หินลงไปแบบนี้ครับ
โอ้แล้วเขาคั่วใส่เลย
โอ้ ใส่ลงไปเล
โอ้
ย จากนั้นนะครับติจะใช้นะครับนี่เลยเป็นเส้นนะครับเอาเขามาลองก่อนที่เราจะราดแม่มันจะได้มีความแบบว่าเจลลี่เส้นๆบ้างนะวันทูทีราดไปเลยกับยำเยลลี่น้ำปลาร้าหินกรอบพริกแห้งด้วย
ว้า ว
เลิศหุยเอาดีๆหอมนะหอมมะนาวหอมปลาร้านะ
รสหอมดีจังเลย ทุกคนมาลุ้นกัน
ตักหินกิน
รสชาติจะเป็นยังไงเนาะ
ลุ้นมากใช่ไหมทุกคนว่ามันเข้ากันไหมอันนี้มันเป็นหินช็อกโกแลตด้วยนะแต่โอ้ยนี่แม่กินเป็นเยลลี่แม่ชุบเส้นเยอะๆสิเออ
นี่โอ้
นี่เลยอ่ะให้แม่กินก่อน โห เหมือนยำเส้นแก้วไปเลยอ่ะอุ้ย
คติรสชาติได้นะอืมอร่อยนะ
จริงเหรอเอาเอาดีๆอ่ะมาลองติ
พอดีเผ็ดเผ็ดกลมกล่อมข้าวคั่วหอมอืม มันเส้นแก้วนะ
ยำที่แบบพอกินกันเนี่ยมันจะเป็นเหมือนยำหวานๆแต่ว่ามีความแบบเปรี้ยวๆปลาร้าแล้วก็หอมข้าวคั่ว
เออ อืม อืม
มันเข้ากันได้ยังไง
อืม
มันดีแล้วเหรอแต่ว่าไม่แนะนำให้ทำตามนะ
เข้าได้นะ เส้นเหมือนเส้นแก้วนะอื
อืมอืมอืม
ม ต่อไปยำพริกสด
ต่อไปยำพริกสดก็คือเราจะใช้พริกสดๆเลยแม่แต่เราจะเอามาหั่นนะครับเราจะไม่ตำถ้าตำเนี่ยน่าจะเผ็ดนะดูอันนี้เป็นพริกขี้หนูที่บ้านเราเองทุกคน
อืมใช่ ถ้าเด็กๆหันต้องมีผู้ปกครองดูแลนะคะ
ใช่แบบตินั่นแหละเพราะว่าติหั่นเคยโดนมือตัวเองทุกคนโอ้เจ็บเลยต้องระวัง
ใช่ แต่ตอนนี้ถ้าคติโตแล้วอืม
ก็ยังเด็กอยู่ดี ไป
โอ
ขอ้งตินะครับจะใส่เป็นน้ำตาลปี๊บใส่ลงไปหมดเลยหวาน
อ่ะต่อไปก็มะนาวอ่ะเดี๋ยวแม่บีบมะนาวนะ
อืมหนึ่งลูกอืม
มะนาวหนึ่งลูก
เสียวโดนตาตัวเองมากเลย มะนาวกับอุ้ยใครก็ได้อยากตำส้มตำเลยตอนเนี้ย
โอ้
มีกระเทียมไหม
ว้า วต่อไปก็น้ำปลา
เอาดีๆตอนนี้ก็คือใส่มะละกอลงไปก็คือได้ตำไทยแล้วนะทุกคนนี่เราก็จะคนนะครับจนกระทั่งน้ำตาลปี๊บละลาย
ทุกคนนะให้ใจเครื่องมือละลายน้ำขันติสำหรับขันตินะเยลลี่อะไรแปลกที่สุด
ในนี้เหรอ
อืม
ติว่าอันที่ติแบบว่าไม่เคยเห็นนะทุกคนก็คือว่าอันเนี้ยคือมันเป็นแบบลูกพริกกันทุกคนดูดิเท่มากเลยอ่ะคือปกติอ่ะแบบนั้นอื่นเราไม่เคยคิดนะว่าเขาจะทำมาเป็นลูกพริกอ่ะเป็นเยลลี่พริกก็คือเป็นพริกที่ไม่เผ็ดอืมอ่ะแม่ว่าไหนแปลกครับแม่ลองดู
โอ้ เหมือนมากนะ โอ้ที่แม่ว่าแปลกก็เหรอ
อืม
นี่สิ ควัน
เออใช่อันนี้ก็แปลก
โอ้ มาทุกคนดูสินะ
ไม่เคยเป็นลูกฟันเลยอ่ะแปลกก็กินแม่
ให้แม่กินเลยเหรอ
ใช่ อื
อืม
ม เป็นไงเปรี้ยว
เหนียวเปรี้ยวๆนุ่มๆอ่ะแต่มันเหนียว
ๆมาของติดละลายแล้วเย้เราจะเอาตรงนี้ครับใส่ลงไปเลยครับทุกคนอุ้ยแม่อันนี้มันยาวตัดให้หน่อยสิ เอ้ย มาแล้วก็
นี่แล้วก็ตามด้วยนี่
นี่เป็นเส้นอุ้ยเส้นเส้นแบบนี้เขาชอบกินกันมากเลยแพงมากเลย
ดูนี่สีฟ้าสีเขียวสีชมพู่
นี สวยมากเรนโบว์อ่ะคุณแม่ตัดเลยหั่นเลยนี่
หั่นเลยนะนี่วู้ว้าว
อู้ นี่ทุกคนแล้วก็คลุกเคล้าครับ เราเอาได้อีกนี่เราใส่เข้าไปเลยจุกๆเราแบบติดติดว่ายำอันนี้อร่อยคือมันน่าจะมีหวานเผ็ดแล้วก็แบบว่าเค็มนิดๆน่าอะไรนี้เค็มน้ำปลาทุกคนยำผักอะไรสักอย่างอยู่นะ
ใช่
เหมือนเป็นผักแบบ มันเหมือนเป็นสาหร่าย
หอมแล้วทุกคน
น้ำลายแตกเลยแต่ว่า
รู้สึกหิวเลยนะ
ห้องน้ำจะต้องไม่เข้านะทุกคนมาลุ้นกันเอาดีๆติว่ารสชาติอ่ะมันอาจจะไม่ได้แย่หรอกแต่ว่ามันอันไหนมันจะกินเรารอดซึ่งเรากินเลยสี่อันมีมะเขียวมีนี่มีวินี่มี
นี่ แม่กินแบบเหมือนสาหร่ายก่อน
อันนี้มังคุดมีมังคุดด้วยอ่ะโอเคดูเล่นดู
อืมเปรี้ยวหวานแล้วก็มีเค็มนิดๆอื
เป็นไง อืมเปรี้ยวหวานแล้วก็อุ้ยเผ็ดเหมือนกันนะ
ม แต่เผ็ดพริกอ่ะ
ไม่แบบกินกับฟันทุกคน
อืม อื
อืม
ม
แต่เกี๊ยวเหนียว
อืมเป็นรูปไอศกรีมด้วยทุกคนอืม อืม
ตรงนี้นะครับเราจะทำยำแบบน้ำเชื่อมเออรอบเนี้ยคือเราเผ็ดกับอันนี้กับอันนี้มาแล้ว
เออ
เราจะใส่เป็น
ก็เราจะเอากินของหวานมั่ง
พริกเผาก็คือเป็นน้ำพริกเป็นยำนะแต่เป็นพริกเผาทุกคน
โอ
นี่พริกเผาลงไปแบบนี้
้ ว้าว อะไรนะคติ
น้ำผึ้งครับ
โอ้ ยำใส่น้ำผึ้งโอ้
นี่อ่าลงไปเลย
โอ
มัน้จะแบบหวานเผ็ดนิดๆหอมๆแล้วก็ตัดด้วยเกลือเค็มนิดๆนิดหน่อยพอครับนี่โอ้โห
โอ้อืม โอ้ โอ้ โอ
เป็นเป็นเยลลี่แบบใสๆนะ
้เป็นเยลลี่ข้าวโพดโอ้เป็น
เออ มีเพียบอะ
แบบเป๊ปซี่ด้วยนี่
ทุกแบบอะแบบ
สตรอเบอรี่ นี่
เป็นสีเขียวกล้าด้วยน่ารักจัง
นี่อ้าวทุกคนใส่หนอนลงไปด้วย
อ่า เย้ แล้วเราก็
โอ
มันแบบมันเยิ้มแล้วมันมันแตงเมเลยครับ
้ อื
แม่มันดูมีความเข้มข้นมากๆเลยครับ
โอ้กะติมันน่ากินนะดูดิโอ้แม่เอานอนเลยแล้วกะติโอ้
โอ้โห นะครับจะเอาเป็นดอกกุหลาบชนจันทร์อะยา
เออเอออืม เหนียว หอม
หอมน้ำพริกเผา
อืม
ไม่เผ็ดเลย
แล้วก็หวาน
แล้วก็หวาน
เค็มนิด
อร่อยทุกอย่าง เออนี่ก็ว่าแม่กินที่ติไปประมาณร้อยแปดสิบ
ๆอื
แม่สิว่ามัน
ม
มันมันมันเข้ากันมากเลยสูตรเนี้ย
นี่ทุกคนขวด ขวดน้ำ
มันมันมีอะไรที่ทำให้เราท้องเสียไหมน้ำผึ้งท้องไม่เสียน้ำพริกเผาท้องไม่เสีย
ก็ไม่เสียเกลือก็
ไม่เสียอันนี้ได้เหรอ
ดีด้วยอ่ะอืม
อืม อืม อร่อยอ่ะ
อร่อยจริงทุกคน นี่ หยิบมา
มัน มันหอมแล้วก็หวานหวานน้ำผึ้งอ่ะ
อืม
เปรี้ยวเผ็ดโดนน้ำมันก็ยำพริกเกลือ ยำปลาร้าหรือว่ายำพริกสดหรือว่าจะเป็นยำพริกเผาน้ำผึ้งแม่ชอบอันไหนมากที่สุดนับหนึ่งถึงสามชี้พร้อมกันนะคะหนึ่งสองสามที่ชอบนี่
ยำน้ำผึ้ง สองสามนี่แม่ชอบนี่นี่มันหวานไม่เผ็ดดีอืม
ว้าไม่เหมือนกัน ของตินะครับชอบพริกเกลือครับเพราะว่ามันกินง่ายนะครับไม่เหนียวไม่เดือบแบบแล้วก็ดูดีด้วยทุกคน feel เหมือนเรากินแบบผลไม้แบบโรยพริกเกลือเลย
ใช่แม่ชอบแบบนี้มันหวานและไม่เผ็ดดีอื
อืมอ๋อเอาแล้วกินอีกแล้ว
ม
ปลาร้าพริกเกลือพริกสด
อืม
วันทูทีไป
อืม
แม่
ไม่เข้ากันเลย
ไม่เข้า
โอ้
เหมือนกินกะปิอ่ะ
ใช่
ก็คืออย่ารวมกันแยกสูตรกัน
ไม่เข้ากันเลย
ตามนั้นใครนะครับชอบกินเยลลี่นะครับอย่าลืมคอมเมนต์กันมานะเกิดอะไรคลิปนี้เยอะๆแล้วก็อยากให้ทำยำอะไรอีกคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเดี๋ยวจะได้มาทำอีกทุกคนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
อืมอืม
อืม